Come on, everybody, get ready now.
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเจ๊หยกโตโยต้ามากันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาไปชมนี่เจ้าหล่อคันนี้เลยนะคะ ไม่ค่อยเห็นนะ รุ่นนี้นะคะเป็น Fortuner Leader G นะคะ รุ่นเริ่มนะ ราคากำลังดีเลยนะคะล้านสามนิดๆมาพร้อมด้วยออปชั่นครบครันนะคะ อะไรที่มีอะไรไม่มีเตรียมฟังกันเลย แล้วก็ตัดสินใจได้เลย ซื้อหรือไม่ซื้อพร้อมโปรโมชั่นท้ายคลิปไปเดี๋ยวไปชมกัน สำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ แล้วก็ตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะคะ สิบสามจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ มาพร้อมด้วยเครื่องยนต์ สองจุดสี่ จี ดี Engine นะคะ เป็น Super Power นะคะ รุ่นนี้นะคะ สำหรับด้านหน้านะคะเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมด้วยโลโก้ของ Toyota นะคะ แล้วตัวนี้นะคะจะเป็นกระจังหน้านะคะ สีดำด้านนะคะ ตัวนี้เป็น signature เลยนะคะ ทุกคันนะคะ ไม่ว่าจะรุ่นท็อปหรือรุ่นไหนๆนะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นลายแบบนี้เลยนะคะ แล้วตัวนี้จะมีเส้นขอบตัดสีดำนะคะ เป็นสีดำ piano black แบบนี้นะคะ ตัวกระจังหน้าเนี่ยจะมีสองชิ้นด้วยกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะแบบเป็นทะลุได้เนาะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนอีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำ piano black นะคะ แต่ตัวนี้เห็นไหม มันจะไม่ใช่สีเงินสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นกระจังกระจังหน้านะคะ ตัวนี้สีเงินนะคะ แบบนี้นะคะ ตัดกับสีดำ piano black นะคะ นี่คือลงตัวเลยนะคะ Fortuner นี่โฉมนี้นี่คือสุดปังจริงๆนะคะ แล้วก็มามาพร้อมกับชุดโคมไฟหน้าตัวนี้นะคะ จะยังเหมือนเดิมอยู่นะคะ เป็นไฟหน้านะคะ เป็น bi-beam นะคะ แบบนี้นะคะ เป็น Full แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมด้วยตัว Daytime นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ นี่ตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกนะคะ พร้อมกรอบนะคะ แต่กรอบเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะคะ ลักษณะแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ด้วยกันสองจุดซ้ายขวานะคะ มีให้ในรุ่นเริ่มต้นที่เป็น Leader G แล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเส้นไฟเลี้ยวแบบนี้นะคะ สังเกตดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำ piano black นะคะ ตัดกันลงตัวนะคะ พอสีเงินเนี่ยมันดูยังมองเห็นสีนะ ชัดเจนเลย ยกว่าสวยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวพาไปชมล้อนะคะ นี่ล้อก็จะเป็นขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นล้อแม็กนะคะ ทูโทนปัดเงานะคะ ลายใบพัดแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมด้วยโลโก้นะคะ และพร้อมดุมน็อตล้อนะคะ ยางตัวนี้นะคะจะให้ยางตัวนี้เป็น Bridgestone มาให้นะคะ ล้อแม็กเนี่ยเป็นขนาดขอบ สิบแปด นะคะ แล้วก็ตัว serial number ยางเนี่ยจะอยู่ที่ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ ให้มาแบบนี้เลยนะคะ นี่ บึกบึนเลย คือหน้ายางใหญ่เนาะขับก็ขับสนุกนะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ จะมาพร้อมด้วยระบบกันสะเทือนนะคะ ด้านหน้านะคะ เป็นแบบ อิสระปีกนกคู่นะคะ พร้อมคอยสปริงนะคะ แล้วก็ตัวเหล็กกันโคลงนะคะ แต่ถ้าสำหรับระบบการสะเทือนด้านหลังนั้นก็จะเป็นแบบ four link นะคะ แล้วก็คอยสปริงพร้อมเหล็กกันโคลงเหมือนกัน แต่ระบบเบรกเนี่ยก็จะเป็นดิสเบรกนะคะ มีครีบฉลามระบายความร้อนนะคะ และด้านข้างตัวนี้นะคะ เป็นบันไดข้าง ที่มากับตัวรถแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นกระจกนะคะ สีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวแนบแบบนี้นะคะ สิ่งที่แตกต่างจากรุ่น Leader V นะคะ ตัวล้านห้าเนาะ จะไม่มีไฟ Welcome Lamp ตรงนี้นะคะ ก็คือตัวเนี้ย ปรับพับไฟฟ้าเหมือนกัน มีไฟเลี้ยวแนบเหมือนกัน แต่ไม่มีไฟ Welcome Lamp หนึ่งจุดแล้วนะคะ ข้อแตกต่างนะคะ และสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นมือเปิดนะคะ เป็นมือเปิดโครเมียมนะคะ พร้อม smart key เปิดเข้ามาด้านในนะคะ ภายในนะคะของรุ่น Leader G จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ มือเปิดก็นะคะ เป็นโครเมียมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเงินซาติน ตัวนี้บุหนังเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นหนังเหมือนกันนะคะ นี่เย็บด้วยด้ายสีเทา แต่ว่าเป็นสีเทาเส้นเดียวนะคะ แล้วก็ตัวกระจกนะคะ เป็นออโต้ทั้งสี่บานนะคะ ตัวนี้ล็อกปลดล็อกกระจกนะคะ ตัวนี้ก็คือปรับนะคะ ซ้ายขวา ปรับพับเก็บจากตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวลำโพงนะคะ ที่มีมาให้แล้วนะคะสำหรับลำโพงตัวนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด หก ตำแหน่งนะคะ นี่ จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ในรุ่นนี้นะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ มาให้แล้วนะคะ แต่ว่าโทนในการตกแต่งเนี่ย เบาะหนังจะเป็นหนังสีดำนะคะ เดินด้ายด้วยสีเทาเส้นเดียวแบบนี้นะคะ หนังนิ่มเลยนะ เป็นหนังมาจากโรงงาน คือให้มิติดูแบบ เออ ก็สวยนะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้ นะคะ ใหญ่เลยตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นระบบ Push Start นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวพวกเซ็นเซอร์ ตัวนี้ที่เปิดฝาถังน้ำมันนะคะ ฝากระโปรงรถจะเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ มาพร้อมด้วย เดี๋ยวนะ แสงมันเข้าพอดีเนาะ พวงมาลัยเป็นหุ้มหนังนะคะ แบบนี้สามก้านนะคะ เย็บหนังอย่างดีนะคะ นี่ตรงกลางก็จะเป็นตัวแตรด้วยนะคะ แล้วก็จะมี แอร์แบ็ก นะคะ ถุงลมรุ่นนี้นะคะ Leader G เนี่ยจะมีด้วยกัน หก ตำแหน่งนะคะ พวงมาลัยสามก้านเนี่ยก็จะแบ่งเป็นซ้ายขวานะคะ ตรงกลางก็จะเป็น สีเงินนะคะ เป็นแบบนี้สีเงินซาตินนะคะ แบบนี้นะคะ ฝั่งซ้ายนะคะก็จะเป็นตัวเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะสำหรับ ควบคุมการทำงานของหน้าจอนะคะ ตัวนี้แต่หยกขออธิบายตัวพวงมาลัยก่อนเนาะนะคะ ตัวนี้ใช้คำสั่งเสียงได้ด้วยนะคะ ตัวนี้รับสายวางสายนะคะ นี่ นะคะ แล้วก็แอบเห็นอยู่ตรงด้านนี้นะคะ ในรุ่น Leader G ตัวล้านสามเนี่ย ก็คือสามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ด้วยนะคะ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นการทำงาน ประมาณนี้นะคะ หยกไม่ได้เอากุญแจมาเนาะเลยออนระบบไม่ได้นะนะคะ เดี๋ยวอาจจะหา กุญแจแล้วก็มาออนระบบให้เพื่อนๆดูทีหลังนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะ มาพร้อมด้วยหน้าจอนะคะ ตัวนี้มาพร้อมด้วยหน้าจอทัชสกรีนนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะมาพร้อมด้วยหน้าจอสัมผัสนะคะ เป็นทัชสกรีน แปด นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto มาแล้วนะคะ มีระบบเชื่อมต่อบลูทูธรองรับโทรศัพท์แล้วก็การเล่นเพลงนะคะ มีระบบ T-Connect นะคะมาให้ด้วยนะตัวนี้นะคะ นี่ภายในตัวคอนโซลนะ เดี๋ยวยกให้ดูตัวคอนโซลก็จะเป็นประมาณนี้นะ ตรงอันนี้เป็นหน้าพวงมาลัยตรงนี้ก็คือเล่นหนังนะ แต่หลังจากตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นหนังนะคะ ตัวนี้ก็จะไม่ใช่หนังละนะคะ แล้วก็เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นช่องแอร์นะคะ อันนี้เป็นไฟเบรกฉุกเฉิน ดวงที่สามเป็นไฟฉุกเฉินเนาะ จะว่าไฟเบรกฉุกเฉินหยกก็พูดผิดนะคะ เป็นไฟฉุกเฉินนะคะ นี่ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นแอร์นะคะ เป็นแอร์ dual นะคะ เป็นแบบแอร์อัตโนมัตินะคะ แยกอิสระซ้ายขวานะคะสำหรับตัวนี้นะคะ มาพร้อมด้วยระบบกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ มีมาให้แล้วนะคะ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จไฟนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นวัสดุลายไม้นะ นี่ เวลาเปิดใช้งานก็แบบนี้ใส่แก้วนะคะ แบบนี้เลย เกียร์นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ หก สปีดนะคะ พร้อม sequential shift นะคะ แล้วก็มี paddle shift นะคะ ที่ว่ายกให้ดูเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะคะ แล้วก็นี่มี paddle shift มาให้ในรุ่นเริ่มต้นล้านสามนะคะ นี่การทำงานก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ฐานเกียร์ก็จะถูกตกแต่งด้วยสีเงินซาตินตัดกับสีดำ piano black แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีปุ่ม Eco Power นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวควบคุมการลื่นไถลนะคะ และในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็น cool box ที่หุ้มหนังนะคะ นี่เพิ่มความเย็น อยากเอาน้ำเอาอะไรมาใส่เนาะ ก็คือมันจะเพิ่มความเย็นแต่ไม่ได้เกาะเป็นถึงขนาดว่าเป็นน้ำแข็งนะคะ ตัวนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ใส่อะไรเนี่ย เราก็ปิดความเย็นได้นะคะ ตัวนี้เป็นกล่องที่เก็บเอกสารนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยกให้ดูนะคะ การตกแต่งของฝั่งนี้นะคะ แอร์จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้ามิติจากเวลาที่เรานั่งฝั่งคนขับนะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นั่งสบายนะคู่หน้า คือหยกอาจจะชอบดูว่ามันมีกระจกแต่งหน้าให้ให้คุณผู้หญิงไหมเนาะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่ควบคุมไฟนะคะ ที่เก็บแว่น มีให้เรียบร้อยนะคะ นี่ แล้วก็สำหรับตัวนี้ยังเป็นกระจกตัดแสงนะคะลดแสงสะท้อนจากด้านหลัง มีมาให้แล้วในรุ่นนี้นะ ถือว่าครบครันนะคะอ่า เบรกยังเป็นแบบเบรกแบบนี้อยู่เนาะ แต่หุ้มหนังมาให้เรียบร้อยนะ นี่เป็นแบบนี้ เดี๋ยวไปชมด้านหลังนะคะ ก่อนที่จะไปชมด้านหลังนะหยกลืมพูดนะคะ เมื่อสักครู่นะ เราพูดถึงหน้าจออะไรเรียบร้อยแล้วนะ แต่กำลังจะพูดถึงข้อแตกต่างนะ เดี๋ยวหยกจะสรุปให้หน้ารถอีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่มันไม่มีเหมือนรุ่น V เนี่ย ไม่มีเหมือน Leader V เนี่ย คือแตกต่างตรงนี้นะคะ ตัวนี้ Wireless Charger รุ่นนี้จะไม่มีนะ ยังต้องใช้สายอยู่ ไป เดี๋ยวไปชมข้างหลังกันจริงๆละคันนี้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเบาะหลังนะคะ นี่ผู้โดยสารตอนที่สอง อันนี้ก็คือพับเบาะให้ดูก่อนนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเบาะแถวที่สาม เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเลยนะ จะลองขึ้นไปเลยนะคะ อันนี้อาจจะลำบากนิดนึงนะ เพราะว่าถ่ายคนเดียวนะคะลูกค้า นี่ อ้าว แล้วถ้าเราปิดแล้วใครจะพาเราออกไปล่ะ เนาะ อันนี้ให้ดูประมาณนี้เนาะ แล้วก็อันนี้ขาหยกนะ คือมันเลื่อนสุดไหม อืม คือจะให้ดูว่าเรานั่งสบายขนาดไหนเราก็บอกไม่ได้เนาะ อันนี้เดี๋ยวจะลองปรับนะคะว่า พิงด้านหลังแล้วแบบ เออ มันไปได้ขนาดไหน เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ หมายถึงว่า เดี๋ยวยกให้ดูความแบบ เนี่ยห่าง มันก็ปรับได้ประมาณเท่านี้นะ โอเค เดี๋ยวกลับกล้องสักครู่ อันนี้เป็นมิตินะคะจากแถวสามนะ ตกนั่งอยู่แถวที่สามนะคะ เดี๋ยวให้ดูภายในตัวรถนะคะ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวควบคุมนะคะ ไฟแอร์นะคะ ในผู้โดยสารแถวสองนะคะ ซึ่งจะมีแอร์นะคะ แยกแบบนี้ให้เลยนะคะ แบบนี้แถวสามมีไหมอ่า นี่แถวสามก็มีนะคะ นั่งสบายเลยนะคะ แถวสามเนี่ยเอาผ้ามาปูก็ได้นะ นี่ คือก็จะเป็นแบบประมาณนี้เนาะ ถ้าเป็นแถวสาม อันนี้ก็จะเป็นแบบที่วางนะคะ แล้วก็องศาในการปรับจะได้ประมาณนี้นะคะ คือเอนได้แต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าเยอะมากนะคะ นี่ เดี๋ยว เนี่ยมันยากตรงนี้แหละ อันเนี้ย เพราะว่า ออกไงล่ะคะนี้ สำหรับมิตินะคะในห้องโดยสารนะคะ แถวที่สองนี่เวลานั่งก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ อันนี้เป็นรถใหม่นะคะ อาจจะมีพลาสติกนิดนึงเนาะหยกแอบเอามารีวิวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนังสือ Fortuner นะคะ แล้วก็ในรุ่น Leader G นะคะ มีรอยหลังคาเห็นไหมเอ่ย นะคะ มาให้แล้วนี่แบบนี้นะคะ ด้านท้ายก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วก็จะมีครีบฉลามมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะ เป็น แอล อี ดี Light Guiding นะคะ นี่ สำหรับรุ่นเริ่มต้นนะคะ มีกล้องถอยมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวโลโก้นะคะ สีดำ Piano Black นะคะ F O R D T U N E R นะคะ มาพร้อมด้วยโลโก้ Toyota ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟเบรกดวงที่สามนะคะ นี่ แล้วก็มีไลท์ฟ้าหลังนะคะมาให้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสัญลักษณ์ Leader นะคะ แล้วก็ นี่ตัวนี้กล้องนะคะ เป็นกล้องถอยหลังมีมาให้แล้วนะคะ และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะคะ ด้วยกันทั้งหมด สี่ จุดนะคะ มีมาให้แล้วนะคะ ในรุ่น Leader G นะคะ และอย่างหนึ่งที่หยกอาจจะลืมพูดไปนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ มันไม่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้นะคะ แต่ว่ามีเซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง จุดนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุดนะคะ แล้วก็มี อาร์ ซี ที เอ นะคะ หรือว่าระบบเตือนจุดอับสายตาขณะถอยหลังนะคะ แล้วก็ตรงที่กระจกนะคะ ก็มีตัว Blind Spot Monitor นะคะ จวนจุดเตือนจุดอับสายตานะคะ ด้านข้างนะคะ ก็จะมีไฟเตือนที่กระจกนะคะ ตัวนี้มีมาให้แล้วนะคะ ในรุ่นเริ่มนะคะ แต่ประตูเปิดด้านท้ายเนี่ยยังเป็นแบบระบบมือนะ จะไม่ใช่ประตูเปิดท้ายไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ อันนี้คือเป็นข้อแตกต่างเลยนะคะสำหรับลูกค้าเนี่ยที่คิดว่าเออมันไม่จำเป็นแบบฉันใช้มือก็ได้ ตัวเนี้ยหยกคิดว่าโอเคนะ หมายถึงพอเราใช้มือเนี่ย เราคิดถึงในเรื่องในข้อดีอะเนาะ พอนานๆไปเราก็ไม่ต้องมาเสียค่าซ่อมเรื่องระบบประตูไฟฟ้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้ยังไง แต่ถ้าอย่างตัวเนี้ย แล้วก็เป็นราคาล้านสามผ่อนก็ไม่หนักออกรถก็ไม่เยอะนะคะ นี่ หยกก็เชียร์อยู่นะ คันนี้นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะคะ สีเงินนะคะ ตกแต่งแบบนี้นะคะ อ่า มาถึงท้ายๆคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังง่ายๆนะคะ เอาเข้าใจง่ายๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ สิ่งที่แตกต่างนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็น Fortuner นะคะ Leader G ราคา หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สิ่งที่แตกต่างจากรุ่นพี่คือ Leader V นะคะ นี่ข้อแตกต่างนะคะ ข้อแรกเลยนะคะที่ มันไม่มีนะคะโยจะพูดถึงในสิ่งที่ตัวนี้ไม่มีนะคะ ก็จะเป็นระบบไฟ Welcome Lamp นะคะ ที่อยู่ตรงด้านนี้นะคะ คือกระจกเนี่ยปรับพับไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ แต่ไม่มีไฟ Welcome Lamp ด้านล่างนะคะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ ก็จะเป็นตัวกล้องนะคะ สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะคะ อันนี้จะเป็นอย่างที่สองที่ไม่มีนะคะ แล้วก็อย่างที่สามนะคะ ก็จะเป็นตัวเปิดประตูท้ายไฟฟ้านะคะ ในรุ่นนี้ก็จะไม่มีนะคะ แล้วก็ตัวอุปกรณ์ Wireless Charger นะคะ รุ่น Leader G ก็ยังไม่มีนะคะ แล้วก็ จะเหลืออีกนะคะ ก็จะมีตัวระบบนะคะ ควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันนะคะ ระบบควบคุมเฟืองท้ายนะคะ ในกรณีการส่ายนะ หรือบรรทุกหนักหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้ก็จะไม่มีนะคะ แล้วก็ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control นะคะ ตัวนี้ก็จะไม่มี ถ้าพูดง่ายๆก็คือทั้งหมดนะคะ เจ็ด อย่างนะคะ แต่ราคาต่างกัน หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะคะ ก็อันนี้เป็นความคุ้มค่าลูกค้าลองเวทหรือว่าเปรียบเทียบเอานะคะว่าในสิ่งที่หยกพูดไปเนี่ยมันเราจำเป็นต้องใช้ไหมหรือเราจะเพิ่มไปอีกนิดนึง เราได้เป็น Leader V นะคะ อันนี้แล้วแต่ใจใครใจมันนะ แต่ถ้าสำหรับหยกเนี่ยคือตัวล้านสามเนี่ยโอ้โหกำลังน่าใช้เลยนะคะ อย่างอื่นก็ไปติดเพิ่มเอาอะไรเนี่ยนะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ เดือนนี้นะคะ ลูกค้าก็คือทักสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวหยกพาไปชมตัวรถอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับโปรโมชั่นนะคะ เดือนนี้นะคะมาพร้อมด้วยดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดแปดเก้า นะคะ พิเศษจริงๆนะคะ หรือจะเลือกรับเป็นโปรช่วยดาวก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้านะคะเลือกมาได้เลยนะคะ ยังมีโปรนะคะ ออกรถ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ออกได้จริงนะคะ ลองทักสอบถามโปรโมชั่นกันมา หยกประจำอยู่ที่โชว์รูม Toyota ที บี เอ็น นะคะ สาขาอ่อนนุชลาดกระบังนะคะ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง เก้า แปด สอง สอง หก นะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ วาย โอ เค สี่ สอง แปด เก้า ห้า หก ทักสอบถามขอโปรโมชั่นกันได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าเก่า Toyota นะคะ หรือลูกค้าที่มีรถมีสำเนาค่ายอื่นนะคะ แล้วก็ยังรวมไปถึงพนักงานนะคะ ที่มีสลิปเงินเดือนนะคะ อายุงาน สอง ปีนะคะ ทักสอบถามเข้ามาได้เลย มีส่วนลดดอกเบี้ยให้อีกด้วยนะคะสำหรับในส่วนของซัพพลายเออร์ Toyota นะคะ รับฟรีไปเลยนะคะ เพิ่มส่วนลดให้อีก สามหมื่น บาทนะคะ อย่าลืมทักมาสอบถามหยกนะคะ แล้วก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ช่องเจ๊หยกโตโยต้าให้หยกด้วยนะคะ แล้วพบกันที่ Toyota ที บี เอ็น นะคะ สาขาอ่อนนุชลาดกระบังนะคะ แต่ว่าลูกค้าที่ไม่ใกล้สาขานี้ก็ไม่เป็นไรนะคะหยกมีโชว์รูมนะคะที่ใกล้นะคะ มีสาขาบางนานะคะ สาขารามคำแหง สาขากาญจนาภิเษกแล้วก็อ่อนนุชลาดกระบังนะคะ แต่ว่าถ้าต่างจังหวัดนะคะ ส่งทั่วไทยนะคะ แล้วพบกันที่ Toyota ที บี เอ็น สาขาอ่อนนุชลาดกระบังสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะ
รถซื้อแกงอะมันจะแรงได้ยังไงไม่ได้มีคันใหม่ก็แค่ยืมแม่มา รถซื้อแกงแล้วใครจะแซง